ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมไซเตสครั้งที่ 13 ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะครับ บทบาทของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณวีรวัฒน์ครับ
การประชุมไซเตสหรือการประชุมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์จัดขึ้นทุกๆ 2 ปี ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 จัดที่ชิลี ครั้งที่ 13 มีไทยเป็นเจ้าภาพ และเป็นการจัดครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียน ภาคีสมาชิก 166 ประเทศ จะมาลงมติกำหนดและทบทวนชนิดพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าที่อยู่ในบัญชีแนบท้ายอนุสัญญา เพื่อบังคับไม่ให้มีการค้า หรือให้มีการค้าระหว่างประเทศ บทบาทที่ยากของไทยในฐานะเจ้าภาพจัดการประชุมไซเตสครั้งที่ 13 ก็คือจะทำอย่างไรให้เวทีนี้มีความสมดุลระหว่างการค้าและการอนุรักษ์ของประเทศภาคีสมาชิก 166 ประเทศ หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าไซเตสอาจกลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางการค้ามากกว่าการอนุรักษ์ เพราะข้อเสนอการปรับเปลี่ยนบัญชีแนบท้ายอนุสัญญาก็ล้วนแต่เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศทั้งสิ้น ไทยในฐานะเจ้าภาพเลือกแสดงจุดยืนสนับสนุนข้อเสนอเพื่อความยั่งยืนด้านการอนุรักษ์และต่อต้านการค้าสัตว์ป่าและพืชป่าหายากทุกรูปแบบ
คือเราต้องพยายามสร้างความสมดุล เรื่องการรักธรรมชาติแล้วก็เรื่องของการค้า และอะไรที่ทำการค้าได้ อย่างเช่นกล้วยไม้ป่า พันทางลูกผสมของเราเนี่ยนะครับทำได้เราก็ขอยกคนอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างความสมดุลตรงนี้ให้ได้ครับ
การประชุมไซเตสจะเป็นเวทีหนึ่งเพื่อความยั่งยืนของพืชและสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ แต่เราก็ต้องมาจับตาดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วผลที่ได้จะเพื่อความยั่งยืนของสิ่งเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน
ในการประชุมไซเตสมีการพูดถึงการทบทวน